สวัสดีครับ ผู้ใช้หากผู้ใช้งานนะครับ ต้องการที่จะรวม drive สอง drive นี้เข้าด้วยกันนะครับ แต่ว่า drive เนี้ยนะครับจะต้องโดนลบแล้วก็ให้พื้นที่กับ drive C ตัวนี้ ข้อมูลตัวนี้ต้องไม่มีก่อนนะครับ เราจะรวม drive กันไปดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ไปคลิกขวาที่ This พี ซี ครับ ไปเลือก Manage นะแล้วก็ไปที่ Disk Management นะครับ ตรงไดรฟ์ D ตรงนี้นะครับไดรฟ์ D เนี่ยเราจะทำการลบมัน เพื่อให้เกิดที่ว่างนะครับ เพื่อให้เกิดที่ว่าง ไปที่ delete volume ครับ ตอบ yes ตรงนี้จะเป็นที่ว่างแล้วนะครับ เราจะขยายพื้นที่ของ drive C ตรงนี้ออกมานะครับ คลิกขวานะครับ ไปเลือก extend volume คลิก next ครับนะครับ เราต้องการพื้นที่เท่าไหร่เราก็ใส่ไปนะครับ คลิก next นะครับ กด finish ครับ drive C ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยรวมตัว drive D เข้าไปด้วย เมื่อเรากลับไปเปิดที่ This พี ซี ของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะรวมไปแล้วนะครับ